เป็นปราสาทยุคกลางในยุโรปนั่นแหละ
โอ้บินไปสูงมากเลยอะดูสิ
ขึ้นสูงมากเลยนะเนี่ย ร้อนมากแห้งแรงมากเลยเอาร่มมาด้วยนะ สวัสดีครับทุกคน <laughs> โอเคคลิปนี้ยังอยู่กันที่เวียดนามนะวันนี้เรามาเที่ยวกันที่เมืองญาจางนะคะก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่นี่เขามีสวนสนุกที่แบบดังมาก ที่เป็นแบบวินเพร์ลหรือว่า Vinwonders เนี่ยก็ไม่รู้ชื่อไหนกันแน่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้อีกทีนะก็ search ใน Google Map มี2ชื่อเลย นะก็ เดี๋ยวเราไปดูวันนี้เราจะเที่ยวสวนสนุกใช่ไหมเกณฑ์ อ๋อโอเคตอนนี้เราก็นั่งแท็กซี่มาจากโรงแรมเมืองแคมลานนะคะก็ เดี๋ยวดูค่าแท็กซี่เป็นเท่าไหร่ นี่ใกล้ถึงแล้วนะคะ570นะคะ570นี่คือ570,000นะ570,000นี่พันละ 1.5 บาทก็ประมาณ 700-800แหละประมาณนี้ งงๆเล็กน้อยเรานึกว่าเราจะไปซื้อบัตรที่หน้างานได้เพราะว่าแท็กซี่มันพาเรามาเอเจนต์ ร้านตรงนี้ก็เขาก็ชาร์จแพงกว่าที่หาข้อมูลไว้แต่เราก็ไม่เหมือนไม่มี option ที่จะเลือกเลยเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงกันแน่นะ
ไม่แต่เมื่อกี้แอนลองเปิดเทียบกับแอปคลุกนะที่เขาขายตั๋วก็คือราคาที่เราจ่ายพอกัน
พอๆกันอ๋องั้นอ่ะแต่อันนี้ก็รวมค่าเรือด้วยเราอาจจะไม่ได้ข้ามเคเบิลนะคะก็เดี๋ยวดูกันว่าทริปนี้ก็มันได้ละเริ่มละงงงมึนๆ อ่ะก็เราไม่ได้โดนหลอกแต่อย่างใดนะฮะป้ายเดียวกัน โอเคแต่ว่าอันนี้มันก็ไปผ่านเอเจนต์มันคงได้เปอร์เซ็นต์
ใช่ได้เปอร์เซ็นต์
นะอ่ะตรงนี้เราถึงท่าเรือละเราจะไปขึ้นเรือกันดีกว่าไปตารางเรือนะคะมันก็จะมีตั้งแต่8 โมงยันทุ่มหนึ่งนะแต่ว่าขากลับจากนี่ก็คือรอบสุดท้ายประมาณ2 ทุ่มกว่าๆโซเราควรจะเสร็จสักประมาณนี้ออกลำนี้เนี่ย5:15แล้วเพื่อเราจะได้มึงถึงตรงนี้ ประมาณ6 โมงนะ นี่หน้าตาเรือนะคะ เรือก็ดูล้ำดีนะดูล้ำดี
ยานอว
นี่มาดู <laughs> เดี๋ยวนี่ข้ามทะเลไปดูละเราจะวิ่งไปนู่นเลยตรงวินเพร์ลตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนี่เห็นไหมตรงป้ายวินเพร์ลนะ เต็มทุกที่เลยทีเดียว เต็มไหมแอน ตรงไหนมีที่ว่างไหม โอเคโอเค น้องเกณฑ์ได้นั่งเรือด้วยนะเนี่ยดีไหม
เสียงกายอยู่ไหน นั่งเรือประมาณ7 นาทีนะคะ
อ๋อก็ถึงสวนสนุกแล้วนี่อยู่นู้นไป ป้าเย่ขณะที่ถ่ายนี่ปี 2023 นะคะเดือนเมษาก็คือ cable car ยังไม่เสร็จใครที่มาหลังจากนี้อาจจะมีได้นั่ง cable car มานะกับตรงนี้โซนหนึ่งก็ยังไม่เสร็จกำลังก่อสร้างกันอยู่ แล้วสำหรับใครที่มีเวลานะครับก็มีสวนน้ำด้วยเป็นโซนเปียกนะเล่นในทะเลได้นี่เห็นไหม ร้อนหน่อยนะ แล้วก็มีพวกสไลเดอร์แต่เราวันนี้เราคงไม่ได้เล่นเปียกนะเรามีเวลาจำกัดนะครับนี่มีชิงช้าสวรรค์ตรงนั้น สูงมาก อันแรกที่เราจะไปนะคะเป็น Vinwonders Underwater World นะคะ ไปดูปลากันนะไหม มีโชว์นางเงือกเดี๋ยวเราต้องรีบไปให้ทัน 11 โมงนะ ไปเกณฑ์มาเกณฑ์มา มาดูมาเจอปลาคาร์ฟทำไมมันนิ่งกันหมด อ๋อ นี่อะไรนี่ตัวอะไร นี่งูอ่ะ โอ้ย
ตัวใหญ่มากดูสิ
งู ตัวสีขาวมันดูสะอาดมากเลยนะ น่ากินไม่ใช่ โอ้ยอันนี้ปลาอะไรฮะ มาดูสิโอ้โห นี่อันนี้คุณเคยตุ๊กแกตัวเบลอเลย อันนี้กิ้งก่าลาพันเซล ไอลาพันเซลอ่ะเรื่องอะไรนะอุ้ยนี่กินได้ดูด้วยโอ้โห แทงเจิล อันนี้มันคล้ายๆนีโม่แต่มันมีครีบเดียวมีลาย เขาเรียกอะไรอ่ะลายขีดเดียวไม่เคยเห็นนะปกติเห็นสองนี่ส่วนนีโม่ที่เราคุ้นเคยอยู่นี่ค่ะนี่
สามแถบปะ
สามใช่ไหม เห็นไหม
เดือนมากกว่า
อันนี้ใครทายถูกมันคืออะไรมันคือไข่ปลาฉลามนะ
ตอนไหนพวกมันคือฉลาม
นี่เนี่ยมีตัวอยู่จริงๆนะข้างในเนี่ย
มัน
เนี่ยเห็นไหม
นี่ออกมาแล้ว
นี่ไงนะอยู่ตรงนี้ไงเห็นป่ะ
ฉลามแบมบู
แล้วส่วนอันนี้นี่ออกมาแล้วเอ๊ะทำไมฉลามมันสีอย่างนี้ล่ะใช่เหรอ
เนี่ย มันฉลามแบมบู
อ๋อเหรออันนี้เป็นตู้ปลานะอู้นี่ปลา ไหลเหรออู้นี่ปลาไหลตัวใหญ่มากโอ้โห นี่ก็มีโอ้โห ทำอะไรฮะ
นางฟ้ามี
นางฟ้าเหมือนมีนมนางฟ้าใหญ่กว่านมมาม้าอีก นี่เขาให้อาหาร สัตว์ต่างๆอยู่นะนี่เห็นไหม ปลามาเต็มเลย อ๋อไม่นี่เขามาเก็บขยะมากกว่า มาแล้วนี่มี โชว์
Chương trình biểu diễn nàng tiên cá tiếng gọi đại dương của chúng tôi xin được phép bắt đầu. Trước mặt quý khách là hai nàng tiên cá xinh đẹp cùng với chàng hoàng tử rất yêu biển và đặc biệt là những rặng san hô rực rỡ đầy màu sắc.
อุ้ยนางเงือก เงือกตีลังกาโชว์ นี่ตรงนี้เขามีอันอุโมงค์ด้วยนะ นี่ปลาตัวใหญ่มากเลย น้องๆมาม้าเลยนะเนี่ยฮะ อันนี้อุ้ยเกนชอบเกนเดินนำหน้าเลย
เกณฑ์ ป๊าป๊าไปไหนครับ ป๊าไปขับรถแล้วทำไมเกณฑ์เข้าไม่ได้ อะไรนะ หันมาดูหันมาบอก ต้องกินนมเยอะๆนะ โอเคว้าว ได้แปะมือป๊าป๊าเปล่า
ไว้กินข้าวเยอะๆแล้วมาเล่นนะโอเคไหมต้องกินข้าวเยอะๆนะ เอาเฮียกายตามมา นี่เขามีปราสาทนู่นปราสาทนี่ก็สวยดีนะ นี่เมืองก็สวยอยู่ดีกว่าดรีมเวิลด์บ้านเรานะพูดจริงๆ ดีกว่าไหมกายเพราะมันใหม่กว่าเนาะ มันใหม่กว่าแต่บางอย่างก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะตอนนี้เราก็เดินไปที่ main ปราสาทเขาเลยนะนี่ปราสาทเขา ก็ไม่เหมือนดิสนีย์แลนด์ทันทีเดียวแต่ว่าก็มีทรงเป็นปราสาทยุคกลางในยุโรปนั่นแหละนะ ก็สวยดีไหมสวยมาไหมไม่มีคนเลยอ่ะฮะ ดูแต่ร้อนมากเรากำลังเข้าสู่ Adventure World นะนี่ข้างในไม่รู้มีอะไร น่าจะเป็นพวกแบบ VR ไดโนเสาร์ อ๋อตู้เกมเหรอโอเคนี่ด้านในนี่ DOF Robotics น่าจะเป็นแบบ VR ตอนนี้นะฮะกายเล่น VR นะนี่โอ้โห โอ้โห อารมณ์เหมือนคนบ้า คนบ้าเดินไปเดินมา <laughs> เขาคงเห็นอะไรอยู่เราไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรอ๋อนี่ดูตรงนี้ได้ว่าเขาเห็นอะไร อ๋อนี่คือน้องกายเห็นในนี้อยู่ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยเข้าไปมันแบบ เหมือนอารมณ์เป็นแบบยานอวกาศเลยนะโอ้ยิ่งใหญ่โอ้นี่ทำอะไรกันอยู่ อ๋อตีกลองเหรออันนี้เล่นฟรีป่ะอ๋อนี่มีเกมตู้ให้เด็กๆเล่นด้วย <laughs> ชนะแล้วเป็นไงมึนไหม สนุกไหม ไปขับรถกันไป กายจะขับรถแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหป๊าป๊าก็ขับอันนี้คนสุดท้ายนะฮะเล่นเสร็จนี่ player 1ป๊าป๊าเองชนะ กายที่สองกายสุดท้ายเลยที่โหล <laughs> player 2ที่โหล <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูนะคนเล่นอะไรก็ไม่รู้ นี่ไม่รู้อะไรนะเล่นจนเหงื่อหลังเปียกหมดเลยดูนะเป็นอะไรมากวะเนี่ยเล่นเกมเด็กอะจริงจังเหรอ จริงจังเหรอ <laughs> เนี่ยมีชุดบาสโอ้ กายเล่นชุดบาสได้ด้วย โอ้โหโอ้โห <laughs> เล่นชุดบาสนะนี่เจ้าหน้าที่ก็เล่นเป็นเพื่อน ปุ๊บโอ้ไม่ลง ปุ๊บลงแล้ว <laughs> โดนหัว ครับเป็นทีเด็ดของที่นี่เอาพายคอสเตอร์ตั้งกายจะไปลุยฮะ มาม่าก็จะไปลุย <laughs> ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่นเลย ไม่ใจไม่ถึงกันเลยบ้านเนี้ยฮะ ฮะ ก็ไปมาม่าก็ขึ้นมาป้าดิป้าก็ขึ้น <laughs> <laughs> ไม่เกี่ยวเลยอ้างจริงๆเอาละอย่างต่อไปที่กายจะเล่นก็คือ My Adventure เนี่ยเหรอ โอ้สู้ได้นะ สู้ได้ใช่ไหม ได้ไป โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินมาตรงนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะฮะ เปลี่ยนใจแล้วเปล่า เฮ้ยไม่เปลี่ยนมาดิเก็บไม่เอากายกายกายกลับมากายมาเล่นกันก่อน <laughs> เดี๋ยวเขาเสียใจเนี่ยสวนสนุกไม่มีใครเล่นไอ้นี่เลยฮะโอ้โหโว้โว้โว้ซี่ดูซี่ ไหวไหม <laughs> ดูนะไหวไหม โอ้ ขำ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  ขำขำ ไปฮะเล่นจบแล้วเป็นไง ไม่เท่าไหร่อะขี้หมู ขี้หมาเหรอ
สองคนนะคะเขาสนุกกับเครื่องเล่นที่นี่มากเลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวแบบเหมือนนอนคว่ำหน้า แล้วเด็กก็จะบินไปเลย เดี๋ยวรอดูกัน
มาช่วยด้วยเปลี่ยนใจอะ
ไม่ได้แล้วล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
ทันก็สู้ดิ
เย้ กายสู้ไหม ว้าว ว้าวโอ้ โหบินไปสูงมากเลยอะดูสิ โอ้ ว้าว คือลอยขึ้นไปสูงเหมือนกันนะเนี่ยเสียวไส้แอบเสียวไส้แทน
มีนกฟลามิงโก้ด้วยนะ รุ่นนี้นี่ใส่ถ่านกี่ก้อนครับกาย ฮะ ใส่ถ่านกี่สามก้อน รุ่นนี้ชาร์จแบตนี่ ฟลามิงโก้ มันหดหัวหมดเลยอ่ะฮะกายอะไร <laughs> โอ้โห ดอกไม้เยอะเลยนะกาย ตอนแรกเราตั้งใจจะมาดูดอกไม้เหรอ
ไม่น้องเขาตั้งใจมาตักเอง
แล้วมันมีไหม <laughs> โอ้ดอกไม้สวยมาก นี่ดูสิ โอ้โหงามมาก หลังจากมองหาแอร์มาช่วงระยะเวลาหนึ่งเราค้นพบว่าเราเจอกับทะเลทรายดีๆนี่เอง
โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะ
<laughs> ร้อนไหมไข่
คือจะบอกว่าใครจะมาเตรียมแบบพัดลมเอาร่มมาด้วยนะ
ร้อนมากแห้งแล้งมากเลยเอาร่มมาด้วยนะ โอ้โหร้อนจริงๆเนี่ยแคคตัสแรงจริงๆน่าจะมีคนถามว่าทำไมเจเจไม่มา
เดี๋ยวเจ๊ไป summer course ให้
อ๋อ
เองเด็ก
<laughs> เจเจพูดทุกคลิป ไปที่อังกฤษ
เดือนหนึ่งค่ะ
เจเจไป อังกฤษ
เป็นเด็ก
เจเจยังไงอ่ะ
เจ๊เจ๊เก่ง
<laughs> สภาพแย่มากแล้วดิเหนื่อยร้อน
จะบอกว่าเราไม่เคยกินน้ำในสวนสนุกเยอะขนาดนี้เลยนะประมาณ 4-5 ขวดแล้วเนี่ย
มันไม่ไหวจริงร้อน อันนี้เข้ามาสู่โซนนี้เป็นสวนสัตว์นะ กรงนกมันแบบไม่ค่อยมามีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเราเท่าไหร่
มีนกสีส้มๆอยู่ข้างบนด้วยนะ
เนาะ ให้ดู อุ้ยนี่อ่ะซูมเข้าไปดูนะฮะ เห็นไหม
ฟลามิงโก้เหรอก็ไม่น่าใช่
บ้าฟลามิงโก้อะไรจะบินได้ขนาดนี้
นั่นสิแต่ขามันก็ยาว
คล้ายๆนกยูงเลยหัวมันอ่ะหัวมันเหมือนนกยูงเลย
แต่ขามันก็ยาวอยู่นั่นอ่ะ
ไม่ใช่ฟลามิงโก้หรอกฟลามิงโก้ใหญ่อยู่งั้นที่นี่นะคะมีม้าลาย มียีราฟด้วยยีราฟบอกเกณฑ์ มันมาขอของกินเกณฑ์เปล่า เข้าไปใกล้ๆสิเข้าไปใกล้ๆสิ โอ้นี่ไงยีราฟ สุดท้ายเรากลับมาเล่นเอาพายนะครับ coaster อ่ะกายไปแล้วนะครับ ตกลงเราเล่นคู่กันได้นะครับนี่
ใช่ โอ้
ขึ้นสูงอยู่นะเนี่ยฮะ
อืม
ขึ้นสูงมากเลยนะเนี่ย
เออมันต้องแบบ
เอ้ยไหวไหม
ลง ไป ไหวมั้ง
กายว่าไง
ไหวแหละ
ไหวอ่ะ ดูดิเป็นไง
แต่ว่ามันสายแบบนี้มัน
ไม่แต่ว่ามันไม่เท่าไหร่หรอกเนาะ ชมวิว
เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
อ๋อมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
เนี่ย
จริงๆเจนก็เล่นได้นี่เนาะฮะ เนาะ
มันเร็วกว่านี้ได้ไหม
easy มากเลยนะจริงๆแล้วอ่ะอันนี้นะคะดีวินโพ ขึ้นไปทางตรงนู้นเลยนะน่าจะสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ขึ้นไปถึงนู่นเลยเหรอ
ไกล ไกลมากเลยนะ
ฮะ ไกลมากเลยทางลงมันก็จะมีแบบอย่างนี้มา นี่ข้างหลังสูงมากเลยนะ เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ โอ้เดี๋ยวต้องลงด้วยนะ ข้างๆคือทางลง นี่เล่นแล้วนะขาลงมันเร็วนะจริงๆแล้วอ่ะ มันเร็วนะแต่ว่านี่เราเร็วกว่ามากไม่ได้เพราะว่ามันมีเด็กอยู่คันข้างหน้า ซึ่งดีอ่ะ เฮ้ยวิวสวยด้วยลมเย็น
หน้าเขา
<laughs> เนี่ยข้างหน้าเราค่อยๆไปดีกว่าเดี๋ยว
เรารอเขาแล้วเราจะปีน
รอเข้าไปแล้วเราไปเร็วทีเดียวเนาะตกลงไอ้นี่สนุกมากนะอย่าลืม
สนุกสุด
มาเล่นกันนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว สนุกมากแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ไม่สามารถแบบอัดตอนเล่นได้เพราะมันถือกลัวมือถือจะหล่น
มันก็มือถือกระเด็นไปนู่น
<laughs> เป็นไงบ้างฮะ <laughs> Vinwonders เป็นไงฮะ
มาบ่ายๆเยอะๆนะ
จริงๆเรา plan ว่าเราจะกลับแบบค่ำๆแต่ไม่ไหว มันร้อนใช่ไหมครับเกณฑ์เนี่ย
คือเป็นการเที่ยวที่หมดแรงมากๆแต่ต้องยอมรับว่าเขาลงทุนดีทำดี
ของเขาดีนะ
ใช่
ของเขาก็ดีกว่าประเทศไทยเอางี้
แล้วก็คือเข้ามาก็คือดีหมดทุกอย่างอยู่แล้วยกเว้นเก้าอี้นวด
ทำไมอ่ะ
เก้าอี้นวดต้องหยอดเหรียญ
เอา <laughs> โอเคอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะมากันได้ที่เวียดนามนะญาจางนะ bye bye ค่ะ เกณฑ์ bye bye เกณฑ์มองไม่เห็นเราเกณฑ์ง่วง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย